ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับน้องๆวันนี้นะพี่มีเพจเติมเกมดีๆมาแนะนำให้น้องๆนะครับก็คือเพจ PowerPay Powerful Payment นะครับบอกเลยว่าคุ้มและปลอดภัยแน่นอน 100% นะครับมีทั้งเกม Free Fire Bleach เทพมรณะและเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับใครที่สนใจนะครับสามารถเข้าไปได้ที่แฟนเพจ PowerPay Powerful Payment นะครับหรือว่าคลิกได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยเอาละครับก็สวัสดีน้องๆอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่มีมาร์ทนะวันนี้พี่ก็มาแจกโค้ดอีกแล้วโอ้โหเป็นไงเกมนี้มาแจกโค้ดอีกแล้วนะฮะมาไม่พูดมากเรามาเริ่มที่เหมือนเดิมครับผมขั้นแรกไปที่ตั้งค่านะครับแล้วก็เลื่อนลงมาให้สุดเลยนะครับแล้วก็แลกเปลี่ยนรางวัลนะครับแล้วก็พิมพ์เข้าไปเลยนะครับ UGLPFYZA นะครับอันนี้นะครับผมใครพิมพ์ไม่ทันนะครับสามารถกด stop แล้วก็ไปใส่ตามได้นะครับหลังจากนั้นเรากดยืนยันนะครับน้องๆเรียบร้อยครับผมได้หยกมา100หยกนะครับแล้วโก 20,000 นะครับแล้วก็นี่นะครับหินวิญญาณนะครับผมเอาไปอัพแบบโซอะไรอย่างนี้นะอย่าลืมนะครับผม UGLPFYZA นะครับเอาไปพิมพ์ตามกันนะและเหมือนเดิมนะครับพี่จะหยุดให้5วินะครับสำหรับใครที่ไม่อยาก stop นะครับเดี๋ยวก็เอาไปใส่กันนะครับผมเอาแล้วนะ1 2 3ไป ก็คงใส่กันครบทุกคนแล้วนะครับน้องๆก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาน้องไปก่อนแล้วนะครับมาแค่แบบแจกโค้ดแบบสั้นๆทักทายกันนิดนึง <laughs> ก็ถ้าใครชอบนะครับอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้พี่ด้วยนะครับถ้าเกิดมีโค้ดอะไรใหม่ๆโค้ดดีๆเนี่ยพี่จะรีบมาแจ้งให้น้องๆทราบอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วบ๊ายบาย see you again.
เวลาเธอยิ้มทำให้หัวใจฉัน ปิ๊งเหมือนโดนเธอยิงเข้า